สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้เราจะไปไหนกัน
วันนี้เราจะไปแคมป์นะครับผมจะไป
ครับผม
ตกปลานะครับผมอยู่ที่
ครึ่งคืนฮะไม่ใช่ทั้งคืนนะ เราจะไปตกปลากดนะครับ
ครับ
และ
วันนี้เราจะไปรถอะไรครับ
ไปเราจะพาไปดูรถกองถ่ายของเรานะครับ
โอเคครับได้ครับ
ครับเราได้ รับสนับสนุนรถกองถ่ายของเรานะครับ ในการ ถ่ายทำวันนี้นะครับ ซึ่ง นี่นะครับคือรถกองถ่ายของเรา
ไม่ใช่คันนั้นเหรอ
ไม่ใช่คันนี้
โอเคโอเคไปครับไปครับ
เราจะไปไหนบ้านตุนไปนะครับ
โอเคไป let's go นะครับจานโอมนะครับพาขับรถไปนะครับผม รถกองถ่ายนะครับ มูลค่า100 ล้าน เดี๋ยวเราไปหมายนะครับ ขอทางกันดีนะครับแต่ว่ามืดไปยังกลางคืนอันตรายนะครับผมวันแนะนำนะครับ ยังก็ พากันมานะครับนี่คือสำเนียงก็ แม่ถึงว่าพี่ นี่นะฮะเขามาหอดไม้แล้วนะครับ
ครับผม
โอ้ยแสบตา เดี๋ยวเขาไปเบิ่งไม้เลย
โอ้ผม
จานุ่ม
นำดีครับอู้ยปลาไงปลา
ใส่
นี่เห็นตาลบ่ เห็นตาลบ่นี่
เออ
เฮ้ยไม่โตว่ะนี่เต็มเลยเต็ม
เดี๋ยว ต้องบอกว่าเฮาทั้งสองพันกินข้าวมาขอบคุณนะครับ
นะครับ เขามีเสบียงครับเขาบอกว่า
ว่าอะไร
นี่นะครับเราซื้อเสบียงมา เยอะแยะเลยนะครับเพราะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องครับคนสำรองต้องเดินด้วยน้ำตาครับ
ว่า
บ่ฮู้แน่บ่ คนถูกทิ่มมันเจ็บส่ำใด
ต่ออุปกรณ์ครับ
อุปกรณ์หากินครับขึ้น
อุปกรณ์หากิน อุ้ยฟังไม่เลย อุปกรณ์ เอาสิมาโยนเหยื่อครับผม จะเป็น
นะครับ
ขั้นแรก
ครับไปเลยครับ
เนี่ย มันเป็นหมกมันเป็นหมก
ขอเป็นมุก คันมันเป็นเพจเดี๋ยววะ
เฮ้ย
บ่ได้นะครับผมมันบ่ได้นะ ไปเลยครับผม ไปครับผม
จะโยน ห่างจากหมองอ้อยไว้ประมาณ5 เมตรนะครับบ่เกิน5 เมตรครับ
ครับผม
เพื่อความ ปลาเข้าดี
กันเกินจากนี้มีโอกาส
มีโอกาส ปลาบ่ค่อยเข้าครับ
ครับผม ผมก็บ่ค่อยมีความรู้เรื่องเว็บปานใดนะครับผมก็ต้องถามนำจารย์โอมนะครับผม ตอนนี้เป็นจารย์โอมอิสระแล้วมั้งครับผม
นะครับ
โอเคครับผม
มือกีตาร์อิสระ
ติดตามตอนต่อไปครับผม
ครับ เราก็จะ ไปลงคันที่สองนะครับ มุกอีกแล้ว เนี่ย เดี๋ยวมุกอีกแล้ว โอ้
เอา เฮ็ดหยังนี่ครับ
หนึ่งปลาครับ อือหือบ่เห็น
อันนั้นสาหร่ายพวงองุ่น บรรยากาศร่มรื่นแน่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ครับเพิ่นมาหาหอยนะครับ การโฮม
เห็นอยู่วะ
บ่เห็นครับ
ครับ ตอนนี้ก็เป็นวิธีที่สองนะครับ เพิ่นมาบอกว่า ให้ปิดไฟนะครับ ให้เหลือไว้แต่กองที่เราดังไฟไว้นะครับ
เพิ่นก็เอาจักเอาหยังมา
แม่น เพิ่นว่าเปิดไฟปลามันสิบ่กินครับก็ลองเบิ่งนะครับว่ามันสิกินบ่ครับผม
พู้นล่ะครับเพิ่นไป ตอนนี้ก็มีคนมาพู้นนะครับทางพู้นก็มีคนมาหาปลาคือกันนะครับ แถวนี้เป็นที่หากินนะครับผม ก็
มื้อนี้ฝนบ่ตกหรือเปล่า
ลองเบิ่งนะครับว่าเราสิได้กิน ว่าเราสิได้ปลาบ่ครับมื้อนี้
เฮ้ยดึงหยังวะ
ตอนนี้ทุ่มครึ่งนะครับผม เราต้องปิดไฟนะครับ บ่ซั้นปลาสิบ่กิน ตามคำผู้ใหญ่เพิ่นบอกเพิ่นสอน ครับผมขอกินขนมก่อน <laughs> มื้อแรงยามบ่เห็น กินขนมก่อน กินขนมครับ
ครับ แผนที่3
สอง
2ใส่เบ็ดครับผม
ใช้ทำไมเบส
พอดีว่า <coughs> มีแต่ขอกับ สายหลีดเหลือ กับนมเปรี้ยว
เขาไม่ได้จ่ายนะครับ แต่ว่าเข้าใจ อย่าว่าเขาซื้อ
แต่เขาว่าเอ็มมากินนมเปรี้ยวครับนี่
ไป
มา จัดมา อันละแขนอันละเครื่องมือ กาวอะไร
ตัดใจอ่ะ ตัดใจว่าจัง
ประมาณ50 เส้นครับ
NXO
เป็นสายดีดนะฮะ ปลากิน
ว่าข้าต้องเบิ่งเวียไปนำนะครับ ห่วยตัดบ่ขายคือตัดใจด้วยวะ
แต่ใจบ่ขาด
ขาด
ขาดอยู่บ่
ขาดใจเขาบ่ได้
สัว ว่าเห็นมันหันเพิ่นได้อย่างนะปลาดุกน้อย
ปลาดุกเดียวครับ มีคนมาอีกเลยครับสองคน เดี๋ยวปลาดุกตัวบักง่าย
พอดีแล้วเขาเฮ็ดไว้เขาเดี๋ยวไปสอนเอง <coughs> อันนี้เขาจะใส่เบ็ดน้ำไหลครับ มาเป็นมัน
มาโลเดี๋ยวตัดให้เอาจากอัน ที่มาใส่
เอาจาก3 4 อัน 5 อัน
มาใส่โฟมเหรอ
เขาจะไหนจักอัน สี่ ยามเทื่อเดียวเท่านั้น
นี่ได้ต้น
ไม่ได้มาใส่โฟมแล้วถือไปสิ ถือไปมัดใส่ก็ ให้เขาจำได้วะ <coughs> เป็นโฟมมาแล้ว
มันมีอะไรอีก
โฟมหน่อย
3 ชั่วโมง มันต้องกิน ใน3 ชั่วโมงนี้มันต้องกิน
โต ปลาตาบอด มันได้ง่าย
มึง จำมันอัน คนที่มันไหลสดปีนขึ้นไปถึงโกงยูค่าเลยวะ
วะ
มันมีมันไหลสดปีนขึ้นไปอยู่ถึงโกงยูค่าไหมฝนกับสีตก
อะไรมัน
หามึงขึ้นไปได้ปะ ไอ้ยาโอมมาแล้วมาบ่เป็น
เขาอาจจะ <coughs> หลักยามเบ็ดเพิ่นได้ก็ได้
<laughs> บ่นะครับ เขาสิเตียว
ใจเย็นวัยรุ่น
เดี๋ยวเอาขี่ก็เลยมาให้เบิ่ง
ตัวใหญ่เลย
เผื่อมีคนกำลังกินข้าวอยู่ ทุเรียนเนาะ สี่ตัวเลยบ่นี่
แม่น
ตัวเดียวดิ ตัวเดียวแต่ว่าแบ่งออก แบ่งครึ่งเนาะ
ตัวเดียวแบ่งตัดเอา
อย่า
บ่ใส่หลาย ใส่หลายมันกินบ่ได้
สำหรับคนที่กำลังกินข้าวอยู่นะ โอ้
เดี๋ยวให้
เป็นไงแห้งครับ ขอโทษหลายๆ
กินก็แซ่บครับน้ำเบียร์
แต่ว่าบ่กินดีกว่า
<laughs> บ่กินดีกว่า สามแล้ว
เป็นละเช้าเช้า เดี๋ยวมาเบิ่งตอนแล้ว
เสร็จ
ไปแล้ว
Action นี่ครับหมองห้องสีลงหมองแรกครับผม ใส่ใจเพิ่นครับเพราะว่าเพิ่นได้ปลาใหญ่ <laughs> เขาก็ได้ มาลงเพื่อเขาสิได้
เขาก็เลยลอย
เดี๋ยวไปหาลักของเพิ่นครับผมมาจังซี่ ใกล้ใกล้ดีกว่า ที่ไหลบ่เอง
ไม่ดอก ถ้าได้กับหมานนะครับทำบ่ได้ก็บ่หมาน
ทำบ่ได้ก็บ่มา นะครับ
นะครับ
ไปทางไหนอีก
นี่ท่านี้นี่
ทางที่ นี่สายสันครับ นี่ครับปอมจำเป็นครับปอม <laughs> ปมบ่มีปมซะหน่อย
นี่
มันก็ใช้อะไรอยู่
บ่มีเบิ่งแล้ว
เบิ่งตอนใด
ยางมาบ่เล่น วังมาเบิ่งแล้วนะ
เอามึงยังมานี่ป่ะ
ผิดก็เลย
ใช่ไหมดี
แล้วมาไปน้ำตุ่นกระถินนี่น้อย
มาใช่ ไม่เป็น
มึงทำบรรยากาศ นั่นก็เป็นของงัวเพิ่นนะครับผม
โอ้ยสีนาเสียวผู้สาวมานำเนาะ โอ้ยลืมไปบ่มีผู้สาว
โอ้ย ก็อีกก็ถืออีกนะครับ
ลืมนะครับลืม
เดี๋ยวเอาเขามาลำบากนำเลย
เห็นบ่ แต่ของเสียวตัวบลอดเด้อ
คันมันกินมันสิบ่ไปเบิดหั้นบ่
ไม่ไปดอก ไปก็เห็นป้อมมันครับ
ไปครับ คันนี้มีบ่ลอง
ไม่ต้องอยู่ ใจหัวเลย
บ่เป็นจั่งใด เออ
โอ้ยปลา
ตก อื้อหมด
คือเขามีปลาเลย
พี่ปลาอยู่
แต่ว่าบ่มีหัว อืม จำได้บ่ล่ะ
ได้ย่างมานี่ก็เห็นตัว
ไปที่สองหลังอ่ะ ในหลังที่สาม
โอ้ยยุงเบิด
อืมหมด
เฮ้ยตั้งรายการเฮาว่าหยังดี
บ่ฮู้ <laughs> บ่ทันได้ตั้งชื่อรายการเลย
เห็นมันพันกันเนาะ
กะแจวแล้วนะครับหลังที่สาม ใส่หมองนี้เลย เป็นไปได้เป็นป้อม
ไปเฝ้าใส่เฝ้าแล้ว เบ็ดสิเสีย นี่นะ แม่งหลาย ไม่ไหวครับ
ก็
แสง
วันนี้เราแห้วนะครับ
เหี่ยว
วันนี้เราแห้วนะครับ เพราะว่า
เบ็ดกับปลากับบ่กินนะครับผมน้ำมันไหลแห้งน้ำหนาเนาะ
แม่น เพราะว่า เข้ามาหอดแล้วเข้าไปเปิดไฟนะครับ ไฟส่องตามัน
แม่นครับ
เข้าเปิดไฟหลายโพดมันก็เลย ตื่นครับ
ครับ
มันก็เลยบ่อยู่
ครับเอาเป็นว่า เราต้องเก็บก่อนนะครับตอนนี้
เก็บอุปกรณ์ก่อนฝนสิตก
เดี๋ยวเราเก็บอุปกรณ์ เก็บ คันเบ็ดเนาะ แล้วก็เราจะพยายามอีกรอบนึงนะครับยามเบ็ดอีกรอบนึง ถ้าบ่ได้ก็เมื่อนะครับเท่านั้นละ แหว